ซีสต์หรือว่าถุงน้ำเนี่ยในบางรายสามารถยุบฝ่อเองได้นะ ซึ่งขึ้นอยู่กับชนิดแล้วก็จุดที่เป็นด้วย ด้านบนก็เป็นแนวทางการฟื้นฟูนะ ถ้าเราเป็นภายนอกหรือเป็นช่วงหน้าอกเนี่ยก็สามารถเจาะแล้วดูดออกได้นะ แต่ก็ไม่ได้การันตีนะว่าจะไม่กลับมาเป็นอีกหรือว่าจะหายขาดไปเลย เพราะว่าอาการเหล่านี้เนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกันของเราอาหารการกินหรือว่าอากาศหรือว่าการดำรงชีวิตนะ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นในจุดที่สำคัญเนี่ยคุณหมอก็ต้องวินิจฉัยอีกทีหนึ่งว่าควรผ่าหรือไม่ควรผ่านั่นเองนะยังไงก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ควบคู่ไปด้วยกรณีที่เป็นพวกซีสต์รังไข่หรือว่าพวกมดลูกโตหรือว่าเป็นก้อนเนื้อที่รังไข่นะก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะและใครที่กำลังหาสารอาหารหรือว่าตัวช่วยอยู่นะเราขอแนะนำ2ตัวนี้เจ้า Muniplus กับ Phyto5 นะ Muniplus เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันต่างๆช่วยในเรื่องของความอักเสบนะแล้วก็สารสกัดตรงนี้นะจะเป็นเจ้าตัวอิมูน่านะแล้วก็ตัวเอลเดอร์มูน2ตัวนี้มีสิทธิบัตรนะทุกคนแล้วก็ได้รับ trademark ด้วยนะตัวเจ้าอิมูน่าเนี่ยช่วยในเรื่องของเม็ดเลือดขาวใครๆก็รู้ว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยช่วยดักจับเซลล์ผิดปกตินะไวรัสแบคทีเรียช่วยที่สาเหตุเลยแล้วเจ้าเอลเดอร์มูนเนี่ยช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันตัวนี้สารสกัดเข้มข้นเลยและทั้งสองตัวนี้เขาปลอดสารเคมีนะแล้วก็มีสิทธิบัตรด้วยสำหรับใครที่อยากทานเสริมเป็นตัวเจ้า Phyto5 เนี่ยตัวนี้ช่วยในเรื่องของมะนะหรือว่าคุณผู้หญิงนะที่เป็นพวกซีสต์รังไข่เนี่ยแนะนำทานคู่กันเพราะว่าตัวนี้ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยนะทานคู่กันก็จะเสริมฤทธิ์กันดีหลักๆแล้วแนะนำตัวนี้ก่อน Muniplus นะใครอยากทานเสริมน้องมะตัวนี้คู่กันเข้าไปนะ แล้วก็หลายคนถามหารีวิวนะแล้วก็ถามว่าระยะเวลานานเท่าไหร่ถึงจะดีขึ้นนะรีวิวเดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้เลยจ้ะ รีวิวเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยลองซื้อไปทานก่อนสักชุดหนึ่งดีก็กลับมาซื้อซ้ำนะจะเป็นรีวิวจริงเลยของลูกค้าที่ทำรีวิวไว้ให้ส่วนทานนานแค่ไหนเนี่ยระยะเวลาฟื้นฟูควรจะอยู่ที่ 90 ถึง 120 วันซึ่งแต่ละคนเนี่ยรับสารอาหารที่แตกต่างกันแล้วบางคนบอกพี่เพิ่งเป็นเองน้องมีโอกาสไหมก็ทานดีกว่าไม่ทานแน่ๆเพราะว่าการที่เราตรวจเจอเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเพิ่งเป็นเมื่อวานนี้หรือเพิ่งเป็นวันนี้เราเป็นมานานแล้วแต่เราไม่รู้การที่เราภูมิตกหรือร่างกายเราอ่อนแอเนี่ยควรได้รับการฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องสักนิดนึงแล้วก็อย่าฝากความหวังไว้กับอาหารเสริมควรดูแลร่างกายในเรื่องของอาหารการกินด้วยงดแป้งงดน้ำตาลนะซึ่งเป็นสาเหตุของความอักเสบต่างๆของร่างกายสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็แนะนำทักแชทมาหรือว่าดูที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลย